ไป ยายอยากกินเห็ดบักหล้า ยายก็เลยมาหาเก็บเห็ดนี่เนี่ย โอ้ย ยายตาดีอีกแล้วพี่น้อง ว่าอีกแล้ว โอ้ย ว้า ป๊าดพี่น้อง ป๊าดติโท เห็ดดอกนี่มางามแท้ พุ้นน่ะ เหลืองเออเฮอพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ กับผมมาพบพ้อกันอีกคือเก่าแล้วพี่น้องนะครับ กับผมบ่าวกิมจากช่องยูทูบพี่เสยพาม่วนนะครับ และแฟนเพจคนลพบุรีอินดี้มักม่วนนะครับ มื้อนี้นะครับพี่น้อง อาวุธที่ผมพกมานี่บ่แม่นหยังครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พามาเลาะหาเก็บเห็ดนะครับ คนอีสานเขาเอิ้นเหล่า แต่แถวบ้านผมเอิ้นสวน เอิ้นสวนนะครับ แถวภาคอีสานก็อาจสิเอิ้นเหล่า ทีแรกผมก็งงอิหยังเหล่าเหล่าว่าซั่นว่านะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็มื้อนี้นะครับสิพาพี่น้องนะครับ เลาะหาแนมเบิ่งเห็ดนะครับ เห็ดละโงก เห็ดเผาะ เห็ดไข่ เห็ดมันปูมันปลานะครับ หลายเห็ดหลายชนิดนะครับพ่อแม่พี่น้อง ว่าสิมีบ่นะครับ นี่อาวุธคู่กายผมนะครับ เสียม พี่น้องเบิ่งเสียม เสียมผมนี่ เสียมเก็บเห็ดนะครับ ก็เอิ้นเสียมอีน้อยๆ อีน้อยๆ เสียม พ่อแม่พี่น้อง <laughs> พอจิลิตนี่แหละพี่น้อง เสียมนะครับ นี่คือนะครับ ถุงนะครับ บ่มีตา ตาหาบ่พ้อนะครับ ไปพี่น้อง เดี๋ยวเราไปหาเลาะเบิ่งเห็ดเลย เห็ดนะครับ จักเห็ดมีเห็ดบ่ โว้ แปนแอดแตด แถวบ้านผมเห็ดเขาหาเห็ดเทิงเขานะครับ แถวลพบุรี แถวร้อยเอ็ด เขาหาเห็ดนำสวนนะครับ มีบ่เนาะพี่น้อง <laughs> พอแล้ว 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 เห็ด เห็ด นี่เห็ด เนี่ย หนึ่งดอกนี่ครับ นี่สองดอกนี่ครับ พี่น้อง เห็ด เห็ด เขาเอิ้นเห็ดอิหยังก่อนนี่ โอ้ย
เห็ดไข่
เห็ดขี้ไข่ ค่อยๆ จิ้มนะ ซัวะเข้าไป นั่นหนึ่งดอก ซัวะเข้าไป นั่นสองดอกนะครับ นี่พี่น้อง โอ้ย หลุด โอ้ย หลุดแล้วพ่อแม่พี่น้อง ขาดเคิ่งป๊อด นี่ครับ ได้แล้วสองดอก นี่เห็ด พ่อแม่พี่น้อง แถวกรุงเทพฯ บ่มีอยากมีกินเด้เห็ดอะ ไปหาต่อครับพี่น้อง ไป ไปต่อพี่น้อง อ้าว ฮันนี่ว่าเดินดงลัดเลาะเข้าป่าไปหาเห็ด เห็ดนั่น เห็ดหยัง มีเห็ดหยัง เห็ดหยังล่ะ เห็ดหยังแน่ ไปพี่น้อง พี่น้อง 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 เห็ด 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 โอ้ พุ้นน่ะ
Nope.
ปาด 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 พี่น้อง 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 เห็ดได้นี่ เห็ดได้นี่ โอ้ย ดอก เนี่ย เนี่ย ปาด บ่ต้องต้มไปหยัง จับยัดใส่ปากโลดไปหยังพี่น้อง พุ้นน่ะ สุดยอดครับ เห็ดของร้อยเอ็ดนะครับ สามดอกแล้วเด้อพี่น้อง สามดอกแล้ว ใส่ถุงไว้นะครับ อันนี้คืออุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ในการใส่เห็ด มัดไว้ก่อน นี่ มัดไปแล้ว ไปต่อพี่น้อง ไปต่อ ต้องค่อยๆ หาเด้อพี่น้อง ตาบ่ดี ไสล่ะเห็ดล่ะ ไสล่ะเห็ด นะครับ ต้องค่อยๆ เคลียร์พี่น้อง วิธีหาเห็ด เฮาสิย่างลวดลาดลวดลาดบ่ได้ครับ ลางเทื่อมันบ่ทันได้เกิดนะครับ กำลังแทงหน่อ นี่พี่น้อง อันนี้ก็เห็ดนะครับ ถ้าผู้ใดมาเก็บบ่ฮู้ก็สิเอาไปแกงกินเด้อนี่พี่น้อง
Nope.
นี่ก็เห็ดคือกัน แต่เห็ดกินบ่ได้นะครับ นี่ครับ คือเห็ดตายเบี้ยนะครับ กินเข้าไปเนี่ยเว้ย เมาฮ้ายกว่าเมาเหล้าขาวแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ดอกสีแดงๆ อย่าไปหากินนะครับ นี่นะครับพี่น้อง นี่ก็เห็ดมันปูมันปลานะครับ ดอกเหลืองๆ นะครับ แถวนี้เขาบ่ค่อยกินกันนะครับ กินอยู่แต่บ่ค่อยนิยมกินกันนะครับ แต่แถวบ้านผมเขากินกันอยู่นะครับ รสชาติมันสิส้มๆ นะครับ เห็ดสีเหลืองๆ นี่ ไปพี่น้อง หาเห็ดปวกใหญ่ ใส่นอ ใส่นอ โอ้ เห็ดนะครับ มันสิเสี่ยงอยู่นำพุ่มไม้นี่แหละครับ โอ้ พี่น้อง ว้า เห็ดพี่น้อง เห็ด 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 ป๊าด ดอกใหญ่แท้ โอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ ดอกบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง ดอกบักใหญ่หนึ่ง พุ้นน่ะ นี่นะครับ ดอกเขาจะน่ากินมากเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ กัดกบเขานี่ โอ้ย สุดยอดรสชาติ ยัดใส่กระเป๋าไว้ก่อน เฮ้ย ไปต่อพี่น้อง หาเห็ดต่อ โอ้ นี่พี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง นี่พ้ออีกแล้ว อันนี้เขาเรียกนะครับ ถ้าคนไทยเขาจะเรียกเห็ดหน้าดำนะครับ แต่คนอีสานเขาเอิ้นเห็ดหน้าแหล่นะครับ แหล่ก็คือดำ ดำก็คือแหล่นะครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง พุ้นน่ะ เบิ่งสีหน้ามันพุ้นน่ะ แหล่กาตาดนะครับ ให้ก็คนถืกแดดเผานะครับ ของแซ่บครับพี่น้อง ของแซ่บของนัว เห็ดหน้าแหล่ นี่ครับ แหล่คือหน้าผมนี่แหละ นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ย อยู่ข้างกันนี่ โอ้ย สองดอกพุ้น หมานเห็ดแท้ว่ามื้อนี้
Nope.
พุ้นน่ะ สุดยอด สุดยอด เนี่ย หม่องเดียวได้สามดอกครับ เนี่ย นี่ครับ เห็ดครับ อยู่แถวนี้เขาขายกันโลละหลายบาทนะครับพี่น้อง สามารถเฮ็ดเงินนะครับ ให้ชาวร้อยเอ็ดได้หลายบาทเลยแหละครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าแถวนี้นะครับเขาสิเน้นปลูกป่านะครับ บ่คือแถวภาคกลางนะครับ ภาคกลางปลูกแต่ข้าวนะครับ เขาสิตัดต้นไม้ถิ่มนะครับ แต่ร้อยเอ็ดนะครับ ร้อยเอ็ดเขาสิเน้นปลูกต้นไม้นะครับ ให้มันเป็นเหมือนภูเขาหนึ่งลูกนะครับ มันเป็นป่านะครับ ป่าของตัวเองมีเจ้าของครอบครองนะครับ แล้วก็นี่ครับ เขาสิเห็ดอิหยังก็สิมาเกิดมาขึ้นนะครับ ในป่าหมู่นี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ไปต่อพี่น้อง เนี่ย เซาะเข้าไป หมานๆ ดอกหมานๆ นะครับ เนี่ย นี่ก็เห็ดเด้อพี่น้อง เห็ดเด้อนี่ เห็ด แต่เขาเอิ้นเห็ดหน้างัว แถวนี้เขาบ่นิยมกินกันดอกพี่น้อง นี่ครับ มันเป็นดอกเหลืองๆ เขากินว่า กินแล้วเขาว่ามันคันนะครับ เนี่ย นี่ แต่แถวบ้านผมนี่ซัดเรียบนะครับ นี่ครับ เอาบ่ ไป เอา ฮานี่ เฮาสิไปหาเก็บเห็ด เก็บเห็ดกันเด้อพี่น้อง นี่พี่น้อง ดอกบักใหญ่ ดอกบักใหญ่เนี่ย เนี่ยครับ เห็ดหน้าแร่นะครับ แร่กระตาดนะครับ นี่ครับพี่น้อง เห็ดส่ำปลูกไว้พี่น้องนะครับ บ่ต้องได้ไปหาเพาะพันธุ์ยาก เกิดเองตามธรรมชาตินะครับ แถวนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เห็ดหยังนี่ นี่บ่แม่น เกิดเองตามธรรมชาติพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คันในกรุงเทพฯในเมืองกะพากันเพาะ มีแต่เห็ดเฟียงนะครับ หากินเห็ดหมู่นี้บ่ได้ดอกพี่น้อง โอ้ย นี่พี่น้อง นี่ครับ ถ้าผู้ใดอันนั้นบ่ดีนี่ บ่เห็นของดีเด้นี่ นี่ครับ ว้า มุดอยู่ในดินนำก็มีนะครับ เห็ดนะครับ โอ้ย ดอกองตรงนะครับ เป็นตาแซ่บ เป็นตาหวานนะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ ต้องหาเคลียร์เบิ่งนำต้นไม้แหละครับพี่น้อง ต้นไม้ใบไหล โอ้ย ผู้เฒ่ามาหาเห็ดพี่น้อง สักไม้กระเฒ่ามา โอ้ ผู้เฒ่าตาดีอยู่ตัวนี้พี่น้อง นี่เห็ดหน้างัว
Nope.
บ่แม่น เห็ดหยังบุ โอ้ นี่พี่น้อง เห็ดแดงพี่น้อง ว้าน่ะ แดงจึ่งขึ่งนะครับ แดงจึ่งขึ่งเลย แถวบ้านผมเอิ้นเห็ดน้ำหมาก นี่ครับ โอ้ย หลุดซ้ำ ห่ามึง นี่ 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 ได้หลายดอกเลยเด้ โอ้ย ได้หลายดอกเลยเด้พี่น้อง เริ่มสิเตรียมยามแล้ว พุ้นน่ะ ถุงวิเศษนะครับ โอ้ย ไป ผู้เฒ่าหาเห็ดบัดนี้ อยู่ไสล่ะอีนางเห็ดอ่ะ แม่อยากเห็ด
Nope.
โอ้ พี่น้อง เห็ดผู้เฒ่า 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 เห็ดเชอรี่ เห็ดสตรอเบอรี่พี่น้อง เห็ดผู้เฒ่า เห็ดน้ำหมาก เนี่ย ผู้เฒ่ามากินนะครับ คือเคี้ยวหมากนี่ละ นี่อีกดอกหนึ่ง
แต่เบียร์บ่จับ
นี่เห็ดตายเบียร์ว่าซั่นว่า กูเก็บไป โอ้ย ยามกะหล่น มึงเอ้ย เก็บเห็ดตายเบี้ยไปนี่เบี้ยเบิดบ้านเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมัดผู้ขามัดยามก่อน ไป ยายอยากกินเห็ดบักหล่า ยายก็เลยมาหาเก็บเห็ดนี่เนี่ย โอ้ย ยายตาดีอีกแล้วพี่น้อง ว่าอีกแล้ว โอ้ย ว้าน่ะ บักใหญ่หนึ่ง เห็ดไข่ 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 ผมถามว่าเห็ดไข่ บ่มีเห็ดไข่ดอก จักเห็ดไข่บุ ผมมาเก็บเอานี่ ไปแล้วบัดนี้ สวย โอ้ พี่น้อง พู้นน่ะ พู้นน่ะ ดอกบักใหญ่หนึ่ง พู้นน่ะ นี่ล่ะเพิ่นว่า คนดวงดีไปขี้ก็เจอเห็ดนะครับ คนดวงซวยไปเก็บเห็ดพ้อตายแต่ขี้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ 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 เห็ดดอกบักใหญ่บานเพอเวอร์นะครับ สุดยอดอลังการอีหลี พู้นเด้อ นี่ นี่ อีกดอกหนึ่งนี่พี่น้อง นี่ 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 เอ้ เด็ดเอา เด็ดเอา นะครับ เด็ดเอา เด็ดเอา อันนี้ลูกกระจอกมัน นี่ครับ คนดวงดีไปขี้ก็เจอเห็ด คนดวงซวยเก็บเห็ดพ้อตายแต่ขี้ห่ามันเนี่ย นี่ครับ ธรรมชาตินะครับ บรรยากาศนะครับ นี่คือสวนทางร้อยเอ็ดนะครับ เฮ้ย แม่นแถวบ้านผมนี่ตัดต้นไม้ไปขายเบิดแล้ว โอ้ นี่พี่น้องพ้ออีกแล้วดอกหนึ่ง เนี่ย โอ้ย ดวงดีแท้ว่ามื้อนี้ พ้อตายแต่เห็ด พ้อเงินพ้อคำนี่เนาะ นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง เห็ดน้ำหมากแดง นี่ครับ สีเขาจะน่ารักมากเลยนะครับ เห็ดตัวนี้ พ้ออีกแล้วพี่น้อง เห็ด พ้ออีกแล้ว นี่อะ เริ่มสิเต็มหาบเต็มแล้ว ได้หลายแล้วเด้พี่น้องนี่ โอ้น่ะ พู้นน่ะ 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 หลายวะ ส่ำนี้ก็อิ่มแล้วพี่น้อง เอาพี่น้อง เบิ่งต้นอันนี้พี่น้องฮู้จักบ่นี่พี่น้อง เฮ้ย นี่หน่วยแดงๆ นี่เป็นตาแซ่บนี่ นี่ครับ คนอีสานเขาเอิ้นหมากตองแหลงนะครับ พ่อแม่พี่น้อง หมากตองแหลง นี่ครับ กินได้นะครับพ่อพี่น้อง แต่ผมบ่ค่อยกล้ากินดอก ออกสองหน่วยนี่ครับ หมากตองแหลง ตองแหลง ตองแหลง เสียงกุญแจดังตองแหลง โอ้ บ่แม่นนี่หว่า โปงลางนี่หว่า นี่พี่น้อง วางไว้นี่แหละ ไปต่อ ป๊าดพี่น้อง ป๊าดติโท เห็ดดอกนี่มางามแท้ พู้นน่ะ เหลืองเออเฮอ พี่น้อง เห็ดละโงก เห็ดละโงก โอ้ย หล่นซ้ำ ห่ามึง พู้นน่ะ ดอกเหลืองงามอร่าม อุ้ยลุย หายกว่าไข่ไก่ พู้นน่ะ เห็ดละโงกนะครับพ่อพี่น้อง อันนี้ สุดยอด สุดยอด เป็นเห็ดที่สวยงามที่สุดนะครับ นี่พี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง นี่คือเห็ดที่อร่อยที่สุดนะครับ ในประเทศไทย นี่ครับ เห็ดปลวกนะครับ เห็ดปลวก แต่ดอกมันยังน้อยอยู่นะครับ ถ้าดอกใหญ่กว่านี้จะสวยมากกว่านี้นะครับ เห็ดปวกนะครับ นี่ครับ เห็ดปวก ครับ ปวก บ่แม่นปวกเจาะบ้านเจาะไหล่ นี่คือเห็ดปวกนะครับ หลายเห็ดหลายชนิดหลายเพศหลายพันธุ์นะครับ เห็ดนะครับ หลายคักอีหลี นี่ครับ ตามธรรมชาตินะครับ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ ผู้ใดสังเกตดีๆ นะครับ ถ้าบ่เจอนะครับ มันสีเดียวกันนี่ครับ สีเดียวกันกับใบไม้เลย ใบไม้ ถ้าใบไม้ปกอยู่นี่คือสิบ่เห็นนะครับ นี่ครับ สีเดียวกันเลยครับ เห็ดปวก นี่ครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ภารกิจเก็บเห็ดวันนี้นะครับ ว้าวน่ะ หลายคักหลายแน่พุ้นน่ะพี่น้อง จักเห็ดหยังแน่บุนะครับ กะได้หลายเติบนะครับ แถวนี้เขาขายได้เป็นพันพุ้นเด้พี่น้อง เขาหาเก็บเห็ดขายกันนะครับ กะจบคลิปนะครับ สำหรับคลิปมื้อนี้นะครับ จะลืมไม่ได้เลยนะครับ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับ นิรันดร์ทรานสปอร์ตนะครับ รับจ้างย้ายบ้านย้ายห้องย้ายหอ ขนสินค้าทั่วประเทศนะครับ ก็อย่าลืมติดต่อเรียกใช้เรียกหากันได้นะครับ แล้วก็นะครับ <coughs> ช่างวิชัยและช่างเหล็กนะครับ รับเหมาสร้างบ้าน ซ่อมแซมต่อเติมบ้าน อาคารพาณิชย์ทุกชนิดนะครับ ต่อไปนะครับ น้ำดื่มวิชวอเตอร์ น้ำดื่มเพื่อสุขภาพนะครับ กินแล้วสดชื่นนะครับ มีภูมิคุ้มกัน มีสารต่างๆ มากมายนะครับ เพื่อประโยชน์เพื่อสุขภาพของท่านเองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผู้ข้าสิไปหาแกงเห็ดกินก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ
เอาเด้อ อันนี้ลำพอก็นึกมาแล้ว เดาสร้างไว้งา ฝูงเดาป่า โอ้ยแลงลงคอยละมุฝูงเดาสวยยับลงมือไม่ละว่าเดาไก่น้อยหันหน้าไว้ลง อันเด้อละแม่ละสาตาลอส่งใหญ่ยัง